ฮิกาชิคาตะ josuke เนี่ยในวัยเด็กเขามีไข้สูงมากโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ แล้วก็ช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่โจทาโร่เดินทางไปปราบดิโอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อรักษาไข้ของแม่เขาด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว หยุดก่อน เออมึงเปิดคลิปแปลกๆนะเพื่อน
เหรอ อ่ะโอเค
เปิดคลิปแบบปกติของเราอ่ะ เออ
โอเค งั้นจัดไป เอาล่ะครับ ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมแฟนๆชาวโจโจ้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเก่าหรือจะใหม่ ทั้งเก่าและทั้งใหม่ อ่า คือเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ ผมได้ไปดูช่อง c o w s f e r c o w s p e a r เอ่อ ถ้าอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คือผมไปดูคลิปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ไปเจอกับคลิปคลิปหนึ่งนะครับ ที่พูดถึงชายผู้ที่มาช่วย josuke ตอนเด็กนะครับ แล้วก็มีไอเดียถึงคลิปนี้ขึ้นมานะครับ คือหลังจากที่อาจารย์อารากิแกแต่งโจโจเลียนเสร็จเนี่ย แกก็บอกว่าจะมี spin-off ของฮอฮอสกับ josuke แล้วก็มีอ่า spin-off ซึ่งเป็นของ บี ที นะครับผม ซึ่งเป็นการ์ตูนก่อนที่แกจะมาแต่งเรื่องโจโจ้นี่แหละครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับเราจะพูดถึงอ่า spin-off อันแรกนะครับ ก็คือ spin-off ของ josuke กับอ่าฮอฮอตแต่ว่าจะมาทีหลังอ่าเจ้าหนู บี ที นะครับผม ซึ่งวันที่ผมอัดคลิปนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบสอง ตุลานะครับผม แล้วก็เจ้าหนู บี ที เนี่ยก็ลง Ultra Jump เรียบร้อยนะครับ ส่วน spin-off ของ josuke กับฮอฮอสเนี่ย ผมก็ได้ยินมาว่าจะลงประมาณเดือนธันวานะครับผม เอาละเรามาเข้าเรื่องดีกว่า โอเคครับ หลังจากที่ผมได้ไปดูช่อง Cloud Sphere นะครับผม ซึ่งทำคลิปเกี่ยวกับว่า
คนที่มาช่วย josuke คือใคร
อ่า ผมก็ดูไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็รู้สึก อ่า enjoy กับคลิปนั้นมากนะครับ แล้วก็รู้สึกมีความคิดที่ว่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ spin-off ของโจโจ้เป็น josuke อย่างนั้นเหรอ ถ้างั้นอาจจะมีเนื้อเรื่องของชายคนที่มาช่วย josuke ตอนเด็กนะครับ อาจจะโผล่มา หรือไม่ก็เฉลยว่าเป็นใครก็ได้นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นเด็กคนที่อยู่ในห้องพยาบาลตอนโจทาโร่สู้กับเฮเลเฟนกรีนหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าหลังจากที่ spin-off อ่าออกมาเนี่ย ผมจะทำคลิปสรุปเนื้อเรื่องดีหรือเปล่านะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยถนัดเกี่ยวกับการสรุปเนื้อเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเวลาเล่าเนี่ยมันจะงงหรือเปล่า แต่ว่าถ้าทุกคนอยากฟังผมก็อาจจะทำก็ได้นะครับ แต่ว่าผมก็ต้องดูก่อนนะครับ
โอเค ต่อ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  คือหลังจากที่ผมคิดไปคิดมา ผมก็คิดว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันอาจจะเปิดเผยก็ได้ หรือว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับพลังของฮอสแต่ว่ามันจะเกี่ยวยังไง ปืนของฮอสนั้นจะเกี่ยวยังไง แล้วก็รอติดตามนะครับ หรือว่าอาจจะมีเฉลยแต่ว่าไม่เกี่ยวกับพวกฮอฮอสกับ josuke ก็ได้นะครับ อาจจะเป็นเรื่องราวที่ josuke กับฮอฮอสนะครับสู้กันหรือไม่ก็อาจจะร่วมมือกันนะครับ แล้วก็สู้ไปสู้มา josuke ก็ย้อนเวลาแล้วก็เอ้า ย้อนเวลาอีกทีพี่ก็ติดอยู่ที่นี่ซะแล้วอ้าวหรืออาจจะเป็นตอนที่กำลังสู้กันสู้กันอยู่นั้นนะครับ อาจจะโผล่มาก็ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ หรือว่าอาจจะไม่เฉลยเลย อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้นะครับ ผมก็ได้ไปส่องเพจของอ่าทาสผู้หลับไหลนะครับ ผมก็ขออ้างอิงข้อมูลนี้หน่อยนะครับ คือผมก็ได้เลื่อนอ่าอ่านบทความต่างๆของเพจทาสผู้หลับไหลนะครับ แล้วก็ไปเจอกับหัวข้อหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ เขียนว่า
คือลือ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่นะครับ ผมพูดผิด
ข่าวลือ
แล้วก็มีรูป josuke เป็นรูปประกอบขึ้นมานะครับ ผมก็คิดว่า
แหม น่าสนใจทีเดียว
ก็ขออนุญาตเอามาอ้างอิงนะครับผม ซึ่งในบทความนั้นนะครับ เขียนว่าอ่าเรื่องนี้นะครับ spin-off ของ josuke เนี่ยจะออกมาต่อจากคูช็อก บี ที นะครับ ซึ่งเป็น spin-off ก่อนหน้าซึ่งจะออกมาประมาณเดือนธันวาคมนะครับผม แล้วก็บอกว่าเรื่อง spin-off ของ josuke เนี่ยจะมีแบ่งออกเป็นสองช่วงนะครับ ก็คือช่วงแรกก็คือปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับผม ซึ่งก็คือปีก่อนที่โจโจทาโร่จะมาเมืองโมริโอ แล้วก็ก่อนจะรู้จักโคอิจิกับโอคุยาสึนะครับ แล้วก็ช่วงหลังก็คือช่วง หนึ่งเก้าเก้าเก้า ก็คือช่วงหลังจากที่กำจัดคิระโยชิคาเงะไปนะครับผม แล้วก็เป็นช่วงที่บอกว่าอาจจะมีชายแฟตแบ็กแมนโผล่มาก็ได้นะครับ จริงๆแฟตแบ็กแมนเนี่ยก็โผล่มาเป็น Easter egg ในโจโจเลียนด้วยนะครับผม ซึ่งโผล่มาเป็นความจำของ josuke แล้วก็หายไปเลย แบบไม่เฉลยเลยนะครับว่าเป็นใคร เราแฟนแฟน community ของโจโจ้ก็เฮ้ย มัน Easter egg หรืออาจารย์แกลืมวะเนี่ย จริงๆใน community นี้นะผมอยู่นะครับ แล้วก็มีการเปิดเผยภาพของครูช็อก บี ที ด้วย ซึ่งอ๋อ Easter egg ของโจโจ้นี่ลืมเลยนะครับผม ก็ต้องขอบคุณข้อมูลเพิ่มเติมจากช่องทาสผู้หลับไหลด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมไปติดตามไปอ่านเพจได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description นะครับ ท้ายนี้นะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมก็ลงคลิปช้าเช่นเคย เพราะว่าผมไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์มานะครับ แล้วก็มีอาการ
โอ้ยแขนฉัน
มันมันปวดนะครับ แล้วก็ ทำให้ลงคลิปล่าช้า ผมก็เลยต้องขอเวลาพักฟื้นร่างกายหน่อย ท้ายนี้ก็ต้องขอให้ทุกคนเนี่ยรักษาสุขภาพด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม